วิธีการทำลำไย แล้วก็ใช้ออนซอนกับลำไยของเรานะคะ แม่ทำยังไง
เริ่มแรกนะคะ ตอนที่เราเก็บเกี่ยวลำไยเสร็จแล้ว เราจะต้องบำรุงลำไยให้กลับมาสวยและสมบูรณ์เหมือนเดิม แม่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของออนซอนเราฝาเขียวนี่แหละค่ะบำรุง ฉีดพ่นทุกเจ็ดวันเพื่อให้ลำไยของเราฟื้นฟูกลับขึ้นมา ต้นสมบูรณ์ไม่โทรมและสวยเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะใช้ซันโวค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องหนอน เรื่องเชื้อรา เรื่องตัวด้วง ตัวแมลงปีกแข็งค่ะ เป็นตัวป้องกันค่ะเพื่อที่จะไม่ให้แมลงพวกนี้กลับมารบกวนลำไยของเราได้ค่ะค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเราจะใช้ควบคู่กันสองตัวนี้นะคะ ออนซอนฝาเขียวเราจะใช้หนึ่งฝาต่อถังสองร้อยลิตร น้ำถังสองร้อยลิตรนะคะ แล้วซันโวของเราก็จะใช้สองฝาต่อน้ำถังสองร้อยลิตร ใช้ผสมกันฉีดพ่นทุกเจ็ดวันค่ะ ลำไยของเราก็จะสมบูรณ์ สวยไม่โทรมค่ะ แตกยอดออกใบสวยกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม
อืม
พร้อมที่จะราดสารครั้งต่อไป การราดสารของเรา เราจะราดสารสองครั้งห่างกันเจ็ดวันค่ะ หลังจากนั้น สิบห้าวันเราก็จะเปิดตาดอกด้วยผลิตภัณฑ์ของเราเหมือนกัน ก็คือออนซอนฮิวพลัสเป็นกล่องค่ะ
อืม
เราจะใช้สองซองที่อยู่ในกล่อง กับน้ำถังสองร้อยลิตร เปิดตาดอก ห่างกันห้าวัน คือเราเปิดตาสองรอบค่ะ แล้วเราก็จะดูระยะเวลา ยี่สิบห้า วันหลังจากเราราดไปแล้วถึง ยี่สิบแปด วัน ช่อลำไยก็จะเริ่มแทง เราดูแล้วว่าช่อลำไย ช่อลำไยของเราเนี่ย ยังไม่ ยังไม่อ้วน หรือว่ายังไม่ยาวพอ เราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ออนซอนฮิวพลัสของเรานี่นะคะพ่นเข้าไปอีกได้ค่ะ
อืม
สักหนึ่งรอบถึงสองรอบค่ะ
อืม
อย่างลำไยของแม่อ๋อนี้ใช้ไปสามรอบค่ะ ค่ะพ่นสามรอบ
อืม
เหมือนกับช่วยตอนที่เขาช่อแล้ว เหมือนกับดึงช่อออกมาด้วยค่ะ
แล้วหลังจากที่เรานะคะ ฉีดพ่นเปิดตาดอกไปแล้ว แม่จะมาใช้ออนซอนของเรานะคะ อีกช่วงไหนคะแม่
ลำไยเราออกช่อแล้วนะคะ สมบูรณ์เต็มที่แล้ว เราพอใจแล้ว หลังจากนั้นลำไยของช่อลำไยของเราก็จะเริ่มบานค่ะ
อือฮึ
แล้วมีแมลงมาผสมเกสร ช่วงนี้เราจะหยุดผลิตภัณฑ์ของเราไว้ก่อน รอจนกระทั่งแมลงมาผสมเกสรให้เรียบร้อย ดูเราสังเกตดูว่า ลำไยเราเริ่มจะติดเม็ด ติดเม็ดแล้ว แล้วก็เม็ดโตเท่ากับหัวไม้ขีดไฟ เราก็กลับเอาผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยการที่เราจะใช้ออนซอนฝาเขียวผสมกับซันโว หรือเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ออนซอน
พอติดหัวไม่ขีดไฟแล้วนะคะ จนถึงช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ เราฉีดไปกี่รอบนะคะ แล้วใช้ยังไงนะคะ แล้วเราลดยาตัวไหนได้บ้างคะแม่
ที่เราหัวไม่ขีดไฟแล้วเราจะพ่นบำรุงตัวนี้ไปเรื่อยๆ ตอนแรกๆก็จะใช้ประมาณทุกเจ็ดวันค่ะ ผสมกันทุกเจ็ดวันพ่นให้ลำไยเราติดติดลูกขั้วเหนียวไม่ร่วงหล่นค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราซันโวนี้จะช่วยให้ลูกของเราขั้วเหนียวและไม่ไม่หลุดร่วงค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ของออนซอนนี้ก็จะช่วยบำรุงในเรื่องของการจะเริ่มสร้างเนื้ออ่าสร้างเปลือกให้หนาขึ้น สร้างเนื้อแล้วก็เม็ดในจะเริ่มดำตอนนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเก็บถึงตอนระยะเก็บเกี่ยว เราก็จะใช้ช่วงที่เท่ามะเขือพวง เราก็จะให้ปุ๋ยเขา นิดหน่อยแต่เรามาใช้ผลิตภัณฑ์ของออนซอนเรา เราจะลดต้นทุนคือลดเรื่องการใช้ปุ๋ยไป เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานี้ บำรุงตลอดจนกระทั่งเก็บเกี่ยวค่ะ
อืม
เราเนี่ยจะผิวสวยมากค่ะ เวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เราจะไปลดลดตอนที่ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยว บางสวนที่เขาไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เขาจะใช้ตัวทำสีผิว ตัวขัดผิวให้ผิวลำไยสวย เพื่อจะได้ขายได้ราคาดี แต่ของเราไม่ต้องใช้ค่ะ ประหยัดต้นทุนตรงนี้อีก คือเราแม่จะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ขัดสีผิวเลย จะไม่ใช้จับใบเลยค่ะ จะใช้ผลิตภัณฑ์ออนซอนของเรามาโดยตลอด ลำไยเราก็จะสวยตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งเก็บเก็บเกี่ยวค่ะ
อยากให้ทุกท่านนะคะ ลองใช้ออนซอนของเรานะคะ ทุกอย่างครบจบในขวดแล้วนะคะ วันนี้ฝากผลิตภัณฑ์ของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ